ไปไหนกัน ไปไหนกันคะ
หาอองลี
องลีเหรอคะ
ใช่
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะคะ
ฮะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตอะไร
พ็อกซี่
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 ไปวัยรุ่นไปเลย ไปเดี๋ยวเราทางนี้
เราจะนำเงินที่ได้นะคะ ไปเผยแพร่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศนะคะ ที่ประเทศจีนนะเมืองเซินเจิ้นนั่นเองค่ะ ร่วมสมทบทุนได้นะคะ กับพวกเราสาขาวิชานาฏศิลป์ได้นะคะ ร่วมสมทบทุนกับพวกเราสาขาวิชานาฏศิลป์ได้นะคะ
เล่นได้โยนได้นะคะ เล่นได้โยนได้ค่ะ ลูกละตัวตัวละลูกนะจ๊ะใครเล่นไม่เป็นก็มาลองดู
เอาครับบุรีรัมย์ครับขอเสียงอีกทีหนึ่งครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ Little Heart
ดีเราได้ชื่อกันนะฮะมาจาก บุรีรัมย์ว่าไง มา
แซ่บบ่ เอา ปานกลางไม่เผ็ดมาก ไม่เปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยว
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ทางออกด้านเดียวนะครับไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ประตูทางออกนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับทางออกให้เราเดินตรงไปที่ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ
เอา
ออกด้านเดียวนะครับเดินตรงไปเลย
อะไรคะมีสองคนนี้อะไรคะ ถ้ากลับมาไม่มีของฝากทางนี้ออกไม่ได้นะคะเจ้าหน้าที่อย่าเดินคนแรกเลยนะคะเปิดประตูวิเศษให้มันหน่อย
ออกไม่ได้ค่ะ ออกไม่ได้ค่ะ ออกไม่ได้ค่ะออกไม่ได้ค่ะออกไม่ได้ นะครับก็ขอต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางมาถึงนะครับพี่น้องเราชาวบุรีรัมย์จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ที่เดินทางมาจากทุกๆ จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มหกรรม งานเขาดาวของบุรีรัมย์เรานะครับ 2025 ปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับมีการจัดแสดงมากมาย
วันนี้นะคะของเราเป็นวันแรกเนาะวันนี้นะ
ได้วันนี้
ใครมาวันนี้จะถ่ายรูปสวยอยู่คุณตอนแรกดิฉันคิดว่าคนจะไม่เยอะแต่เอาจริงๆก็ยัง
แต่ละวัน5 ทุ่มโอเค นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยท่านที่ไปร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงผ่านบุญแล้วเนาะตามจุดซุ้มต่างๆเนาะใน สามารถที่จะ มาสู่บริเวณนะครับซุ้มกาชาดด้วยหนึ่งด้วยโอเคทรัพย์สินที่ท่านมาช่วยลงทุนตรงนี้แต่ท่านก็ได้กาชาดช่วยคือ
ใช่ ค่ะ
อุปกรณ์การไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์
ค่ะ
ท่านจะเลือกไหนท่านหยิบไปเลยได้ไหม
โอ้อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะรางวัลอยู่ข้างหน้าแล้ว
สลาก โอเค แล้วจำหน่ายบัตรมัจฉา 20 บาทนี้
ไปแล้วทางงานคน
พลังได้ออกกำลังกาย
ได้ออกกำลังกาย
และต่อไปไหม มีไหมมีเรื่อยๆไหมพี่ต้อย
มี
โอเค นะครับโอเค
บอกวันนี้ลง45 คัน
45 คัน
อยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
อยู่ในสระ
อยู่ใน3 ชั่วโมง
คุณต้องลงไปงมเอง ใต้อะไรนะที่จับสีแดงเนี่ยเขามีทำความอบอุ่นให้ร่างกายเนาะ
ไปดูแล้วเหรอ
ทำดีก็คือสุขใจไง นี่คือเตาผิงที่ยั่งยืน
บอกแล้วบอกแล้ว
มาจอยมา เดี๋ยว